สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับผมอีกเช่นเคย รายการฟังเรื่องผีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีลักซ่อน จะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ คุณผู้ฟังคงจะเคยได้ยินที่ผู้เฒ่าผู้แก่พูดกันมาเนิ่นนานว่า อย่าไปเล่นซ่อนแอบตอนกลางค่ำกลางคืน เดี๋ยวจะมีผีมาบังตา ลักเอาไปซ่อน จนทำให้ไม่มีใครหาเจอ ที่ผู้ใหญ่ชอบพูดแบบนี้ในตอนที่พวกเรายังเป็นเด็กๆนั้น มันเป็นเรื่องจริง หรือแค่ขู่ให้เด็กวัยซนอย่างพวกเรากลัวกันแน่ เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นกับแม่ของคุณสมใจ ในตอนที่ท่านยังเป็นเด็ก ท่านได้เล่าให้ฟัง ตอนคุณสมใจแอบไปซ่อนหลังตู้กับข้าว จนทำให้คนในบ้านต้องช่วยกันตามหายกใหญ่ วันนั้นก่อนนอนแม่จึงเล่าเรื่องตอนที่แม่เจอผีลักซ่อนให้ฟังในตอนที่แม่เป็นเด็กนั้นอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ บ้านนี้มีพ่อแม่ ปู่ย่า น้าอา รวมกันแล้วก็หลายคน เด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกันก็เยอะมาก เพราะสมัยก่อนการเป็นอยู่ไม่ได้แยกครอบครัวเล็กๆเหมือนสมัยนี้ บ้านที่แม่อยู่ในตอนนั้นถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุด เกือบจะในหมู่บ้านแล้วก็ว่าได้ เป็นบ้านที่ตกทอด สืบกันมารุ่นต่อรุ่น สมัยนั้นโดยความที่เป็นบ้านหลังใหญ่มีเพื่อนเยอะ ทำให้เด็กๆในยุคนั้นไม่ได้อยู่เฉยกันเลยตั้งแต่เช้ายันค่ำ ตื่นเช้าเจอหน้ากันก็ชวนกันไปเล่น เย็นมาอาบน้ำเสร็จขึ้นบ้านก็เล่นกันต่ออีก โดนตีโดนด่าเรื่องเล่นเสียงดังเล่นแผงๆกันอยู่บ่อยๆ ตอนนั้นมีการละเล่นต่างๆมากมาย แต่ก็ชอบมากที่สุด ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็หนีไม่พ้นการเล่นซ่อนแอบ ใครได้เป็นคนหาก็หากันจนหมดแรง ใครได้เป็นคนซ่อนก็หาที่ลับตา มุดลอดตัวเข้าไป อยู่นิ่งๆเงียบๆ รอคอยฟังเสียงคนที่มาหา คนเดินเข้ามาใกล้ พอจะหา ก็หาไม่เจอ คนซ่อนก็รู้สึกว่าดีใจเพราะตนเองแอบได้เนียนมาก แม่เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ผู้ใหญ่ในบ้านหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ คลับคล้ายคลับคลาว่าจะไปเยี่ยมใครสักคนที่โรงพยาบาล ก็ด้วยความเป็นเด็กเลยไม่ได้สนใจไถ่ถามอะไร แอบนึกดีใจซะอีกว่าไม่มีใครคอยห้ามคอยด่าเวลาเล่นสนุกกับลูกพี่ลูกน้องที่บ้าน แล้วก็จะได้เล่นเต็มที่อีกด้วย วันนั้นตอนเช้าพอพวกคนโตเขานั่งรถโดยสารออกไปกันหมด คราวนี้เหลือแต่เด็กๆ ห้าถึงหก คน ทุกคนรวมตัวกันเตรียมจะชวนกันเล่นสนุกตามประสา ตอนนั้นชวนกันเล่นขายของ เล่นวิ่งไล่จับ เล่นหมากเก็บ จนสุดท้ายก็มาจบด้วยการเล่นซ่อนแอบนี่แหละ ตอนที่เล่นซ่อนแอบตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงประมาณห้าโมงกว่าๆ ตอนที่รอพวกพี่ๆเขามีหน้าที่หุงหาอาหารกวาดบ้าน พอพี่ๆเขาทำงานบ้านเสร็จก็เริ่มเล่น รอบแรกแม่บอกแม่ไม่ได้เป็นคนซ่อน แม่บอกว่าแม่ซ่อนไม่ค่อยดีนักเวลาคนที่เดินหาเข้ามาเดินใกล้ๆมันรู้สึกตื่นเต้น ขยับตัวดังจนคนหาเขาเจอตัวตลอด พอคนหาหาครบคราวนี้ตาแม่เป็นคนหาบ้าง แม่บอกตอนนั้นเป็นคนหามันรู้สึกเงียบๆเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยสนุกเท่าคนซ่อน ตอนนั้นเด็กที่สุดก็คือแม่นอกนั้นเขาโตกันหมดแล้วโดยความที่เป็นเด็กก็เลยหาพวกพี่ๆเขาไม่ค่อยเจอ พวกพี่ๆก็แอบไปซ่อนตรงที่หาได้ยากลำบากเช่นหลังตู้ในโอ่งน้ำเก่าๆบางทีก็มุดไปอยู่ใต้ยุ้งข้าวก็มี แต่รอบแรกนั้นแม่ก็หาได้จนเกือบครบเหลือคนเดียวคือพี่ยิ่ง พี่ยิ่งนี่เป็นพี่คนกลางชอบป่วยออดๆแอดแอดเวลาเล่นหนักๆบางทีก็ล้มหงายท้องตึงเลยก็มี พอคนสุดท้ายเป็นพี่ยิ่งทุกคนที่เล่นซ่อนแอบด้วยกันจึงต้องช่วยกันตามหาเพราะกลัวว่าแกจะเป็นลมเป็นแล้งหมดสติไปซะอีก วันนั้นทุกคนช่วยกันตะโกนหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอ หากันแทบจะพลิกแผ่นดินหา จนประมาณหกโมงครึ่งคนโตกลับมาก็ถามว่าหาอะไรกันอยู่ พอคนโตนั้นรู้ว่าพี่ยิ่งแกหายไปคราวนี้ก็เป็นเดือดเป็นร้อนกันยกใหญ่ ระดมคนในบ้านออกตามหา เวลาผ่านไปนานมากทุกคนได้ยินเสียงว่าเจอแล้วเจอแล้ว เลยรีบวิ่งไปดูก็พบว่าพี่ยิ่งนั้นเสียชีวิตไปแล้วนอนจมกองผ้าในห้องเก็บของหน้าเขียวเพราะขาดอากาศหายใจ แม่พี่ยิ่งทำใจไม่ได้ร้องไห้ดิ้นทุรนทุรายไปกับพื้น เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนสำคัญให้กับเด็กๆโดนผู้ใหญ่สั่งห้ามเล่นซ่อนแอบไปอีกเด็ดขาด จากวันนั้นมานานเกือบปีไม่มีใครคิดจะเล่นซ่อนแอบกันอีกเลยแม้แต่คนเดียว จนวันหนึ่งตาของแม่เสียชีวิตด้วยโรคชราภาพทำให้ทุกคนวุ่นวายจัดเตรียมงานศพของตา เด็กๆในตอนนั้นเรื่องของการตายไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ คิดแต่จะเล่นสนุกกันอย่างเดียว และยิ่งคนเต็มบ้านแบบนี้ยิ่งสนุก มีเด็กๆจากข้างบ้านมาสมทบมีเพื่อนๆพี่ๆมาเล่นด้วยยิ่งสนุกไปกันใหญ่เลยคราวนี้ วันนั้นมีเพื่อนของลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งหลังจากที่วิ่งเล่นกันจนเหนื่อยก็ชวนทุกคนมาเล่นซ่อนแอบ แม่บอกว่าวันนั้นทุกคนลืมไปหมดแล้วว่าเคยเกิดอะไรขึ้นกับการเล่นซ่อนแอบมาบ้าง แม่และทุกคนคิดแต่ว่าอยากเล่นสนุกอย่างเดียวเป็นพอ วันนั้นแม่เป็นคนหาเพราะการจ้ำจี้มะเขือเปราะจบลงที่แม่พอดี แม่เริ่มนับหนึ่งถึงร้อยพอนับเสร็จก็เริ่มหา วันนั้นแม่เป็นคนหาคนที่ซ่อนในที่ต่างๆได้เร็วมาก พอแม่แอบใช้สายตาเหลือบไปดูตรงกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง ทำให้เห็นว่าใครไปแอบตรงไหนบ้าง แม่เดินหาไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องเก็บของแม่ก็เดินตรงลิ่วเข้าไปทันทีเพราะเห็นอยู่ว่าพี่น้อยวิ่งเข้ามาตรงนี้ แม่บอกว่าแม่เดินเข้าไปก็เจอพี่น้อยนั่งหลบๆอยู่ข้างตู้ แม่ก็เรียกชื่อพี่น้อยแต่ก็แปลกที่พี่น้อยแกไม่ยอมออกมาแม่ก็คิดว่าพี่น้อยแกต้องโกงแน่ๆทำไมไม่ยอมออกมา แม่ก็เลยกดสวิตช์ไฟ แต่พอไฟสว่างอ้าวพี่น้อยแกหายไปไหนแล้วทำไมเร็วจัง แม่หันมาอีกทีก็เห็นพี่น้อยเดินออกมาจากหลังผ้าม่านตรงโถงทางเดิน แกยกมือโบกส่ายไปมาบอกว่ายอมแพ้แล้วหายใจไม่ออกซ่อนต่อไม่ไหว และสิ่งที่แม่เห็นพี่น้อยวิ่งเข้ามาตรงนี้กลับไม่ใช่ และนี่เป็นใครกันล่ะ แม่เดินกลับออกไปรวมกลุ่มทั้งๆที่ยังสงสัยอยู่ไม่น้อย ตาที่สองแม่ได้เป็นคนแอบบ้างแล้วตานี้ แม่จะตั้งใจว่าจะไปแอบซ่อนใต้เตียงของปู่ แม่รีบวิ่งเข้าไปในห้องปู่แต่ทว่าห้องปู่นั้นดันล็อกลงกลอนไว้อย่างดีจึงทำให้แม่เข้าไปไม่ได้ คนหาก็นับจนจะครบแล้วเอายังไงดีละทีนี้ แม่ตัดสินใจ เอาวะ วิ่งเข้าไปในห้องเก็บของปิดไฟแล้วหลบไปซ่อนใต้ตู้เก็บเครื่องนอนแม่บอกแม่ซ่อนอยู่สักพักก็ได้ยินเสียง เสียงคนขยับตัวไปขยับตัวมามันดังอยู่บนหัวแม่นี่เอง น่าจะมีคนซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแน่ๆแม่คิดในใจ แม่ค่อยๆกระซิบถามผ่านลำคอ ว่าใครอยู่ในตู้น่ะ ถามไปสองรอบสามรอบก็ไม่มีเสียงตอบรับ พอจะถามอีกรอบคนที่เดินหาก็เดินเข้ามาพอดี ก็เลยไม่ได้ถามต่อ คนเดินหาเดินวกไปวนมาในห้องเปิดตู้นั้นปิดตู้นี้จนมาถึงตู้ที่แม่ซ่อนอยู่ด้านใต้ แม่คิดว่าในใจคราวนี้แหละจะได้รู้ว่าใครซ่อนอยู่ในตู้กันแน่เพราะถามก็ไม่ยอมตอบ แม่อดทนดูอยู่นานว่าจะเป็นใครกันแน่ที่อยู่ในตู้ พอคนหามาเปิดประตูตู้ดู กลับไม่พูดอะไรซะอย่างนั้น ปิดประตูตู้ไว้เหมือนเดิมเดินกลับออกไปทำเหมือนไม่มีใครอยู่ในตู้เลยแม่สงสัยจึงออกจากที่ซ่อนไปเปิดประตูตู้นั้นออกดู พอเปิดประตูก็เห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มนั่งคุดคู้อยู่ในตู้ จู่ๆเงาดำก็พุ่งวาบเข้ามาหาจากนั้นแม่ก็มืดมองอะไรไม่เห็นอีกเลย ด้วยความตกใจเรียกตะโกนขอความช่วยเหลือแม่บอกแม่ตะโกนดังมากแต่ไม่มีใครเลยไม่มีใครได้ยินเสียงแม่เลย ทั้งๆที่คนก็อยู่กันเต็มบ้านแท้ๆ แม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงมองอะไรไม่เห็น แม่เอามือคลำไปก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นไม้กระดานตรงนี้เป็นประตูแล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ข้างๆตลอดเป็นเสียงพ่อเสียงย่าเสียงเด็กๆที่เล่นอยู่ด้วยกันเมื่อตะกี้ แม่บอกว่าลองก้าวขาช้าๆค่อยๆเดินเพราะกลัวจะไปชนอะไรเข้า ก็กลับเดินไปได้ซะอย่างนั้นไม่ชนอะไรอีกเลย เหมือนเดินในสนามบอลกว้างๆแม่เดินไปร้องไห้ฮือออกมาปากก็เรียกคนให้ช่วยก็ไม่มีใครช่วยได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองเหมือนกันแต่ก็ขานรับออกไปก็ไม่มีใครได้ยิน เสียงคนที่เล่นซ่อนแอบด้วยกันก็ตะโกนบอกว่าให้ออกมาได้แล้วพอแล้วออกมาเถอะ แม่ตอนนั้นนั่งกอดเข่าร้องไห้มองอะไรก็ไม่เห็นได้ยินแต่เสียงคนเรียกหาแต่ตอบกลับไปก็ไม่มีใครได้ยินเสียงตัวเอง จนเวลาผ่านไปพักใหญ่จู่ๆแม่ก็รู้สึกหมดแรงเริ่มง่วง พอตาจะหลับก็มีเสียงใครก็ไม่รู้ดังอยู่ใกล้ๆหู เสียงนั้นบอกว่าหลับเลยนะพี่ไม่แกล้งแล้ว พี่จะปล่อยให้กลับบ้านแล้ว พอหลับตาเสร็จรู้สึกตัวอีกทีคนในบ้านก็นั่งมุงกันเต็มไปหมด แม่ของแม่ก็เช็ดตัวให้ คนบางคนก็เอายาดมมาให้ คนนี้ก็พัดให้ พอได้สติก็ถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น ย่าของแม่ก็บอกว่า เห็นเองหายไปก็เลยช่วยกันตามหาเกือบสองชั่วโมงได้ยินเสียงแกร้องอีกทีข้างป่ากล้วยโน่น พอเดินตามไปดูก็เห็นเองนอนแน่นิ่งจมกองหญ้าอยู่ แม่และคนที่รู้เรื่องก่อนหน้านี้ที่พี่ยิ่งนั้นเสียชีวิตจากการเล่นซ่อนหา ต่างก็คิดเหมือนกันว่าคงจะเป็นพี่ยิ่งแน่ๆที่มาบังตาไม่ให้ใครเห็น ตามนิสัยที่แกชอบแกล้งชอบเล่น และเรื่องนี้ก็ไม่มีใครพูดถึงมันอีกเลยหลังจากจบเหตุการณ์วันนั้น จากวันนั้นจนวันนี้ก็ห้าสิบปีแล้วที่แม่ไม่เคยปริปากเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แม่คุณสมใจนั้นเล่าประสบการณ์โดนผีลักซ่อนมาให้เราฟัง นี่ยังเป็นแค่การแกล้งจากสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ถ้าหากเป็นการลักซ่อนของวิญญาณที่ประสงค์ร้ายแม่คุณสมใจคงไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ แล้วคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมอ่านกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ผมฉัตรธีระขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ